สวัสดีค่ะ
บาย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีสวัสดี
วันนี้เจ๊ไง คนพาทีมงาน จากที่อยู่ท่านแล้วเราคนจะพามาขี่ช้างขี่ขี่หมูมาเนี่ยเดี๋ยว
มาเที่ยวคาเฟ่แก้วขวัญคาเฟ่แล้วก็สิพามาขี่ช้างพร้อม
ขี่สร้างแล้วเรามาแลกกลับไปขี่คนเฮ้ยแม่
เอ้อ
ขี่คนก็เป็นเด็ก
ขี่คน
บ่มีคนไหนขี่
คนสิขี่กับบ่จัก
นะมีบ่เนาะบัดนี้
เออบ่มีบ่
บ่มีคนไหนขี่วัน
บ่มีติมาหามาเบิ่งสั่ง
ได้ระบบบัตรเฮา
นี่ค่ะพี่จ้างค่ะ
บัตรก็ไปซื้อแล้วได้ที่สร้าง
เอาเอายังไงคนกินอ่ะ
เอาเฮาก็บ่เอาเนี่ยไม้เพิ่น
ไอ้ ซื้อยังไงคนกิน
ค่อยกินได้บ่ ใช่ ขี้ขี้ก่อนยังจะเอากินได้บ่
แต่กินคนกินของคนจริงอารมณ์ดีนะ
บ่
คิดสารบา
เอามันได้ไปซื้อเด้ ยากเจ้าอีก
ไป
ยากเจ้าไปซื้ออีก
ย่างไปไปไป
เงินก็อยู่ในกระเป๋าถือบ่มีมือ
พี่น้องพี่งามถ้าผู้ใดได้มาเลยสุดยอดเนาะ
ข้างหลังก็ได้หกสิบบาท
พออยู่บ่มันเจ็ดสิบบ่ เจ็ดสิบเด้หั่น
เหรอกระต่ายจะสิบ
อืม ค่าอันนั้นเจ็ดสิบบาท
โอ้ยบักลางามแท้ลูก
อ่ะ
บักหลางามคือไหนบักหลากะโลสนะ
บักลากินน้ำบ่ลูก
กิน
เออ
หลับพี่เขาหลับพี่
อุ้ย
เออ
เร็ว
ไอ้แล้วว่ากูก็อยากคือกันคือว่าถามกูแน่ว่าซั่นไอ้แล้วว่า
ลืมลืมถามคือพ่อจะสร้าง
นายเจ้าจะน้อยใจเด้อ อย่างน้อยเจ้าก็ เจ้า
ป้าเจผลเขาได้บัตรนี่ได้บัตรสร้างแล้ว ไปขี่กับเกาหลี
อืม หมูขี้หมูด้วยป่ะเนี่ย อืม
อยู่โดนบ่ได้มันสิฮ้อนเหือแตกได้นี่น่ะ
ฮะ เขาต้องหาให้เพิ่นกินก่อนเวลาก่อนจะขึ้นเพิ่นเพิ่นจะได้อารมณ์ดี ใช่ล่ะ
จ้ะ
ซื้อดอนได้หรอปะเนี่ย
ดูนาทีด้วยนะคะ กำลังมา
อืม กล้วยบ่อ้าย
ไป
อ้อยสิ
เขาไปซื้อใส่หรอ อันเด็กเป็นกระตาโอ้จ่ายเงินอยู่
เร็วๆแล่น
ฝากอยู่แล้ว
อ่ะกระตาเพิ่นขึ้นหาหากแท้ เดี๋ยวเด้อ เขาต้องกินก่อนแล้วก็ขึ้นไปขี้สั่ง เอากล้วยมาก่อนเร็วๆ
ไปเอากล้วยไป คนสวย
เอ๊ะฉัน
โอ้ยกล้วยคือแหลกคือหามปูจังเนาะบัดเนี่ย
ง่ายเลย
ด้วย
ได้แล้วค่ะบาท
ว่า บ่มันตายข่อย
เนี่ยฝนเลี้ยงสร้าง ซื้อหยังก่อสร้างนี่จ้ะ ฮะ
ส้มโอ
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 ส้มโอ โอ้ยชื่อน่ารักเลย
ส้มโอกินน้ำไหมลูก
ก็แม่บอก
ตัวผู้ยิ่ใส่
อื
นี่มันมีสอง
ม
อิ่มไปลูก
เมื่อ
ยังหมดแล้วอันนี้กินบ่ได้
ยัง
กาแฟให้เพิ่นกินนั่นน่ะ
ก็ได้เอาต่อไปที่
เทกาแฟให้เพิ่นกินนั่น
กาแฟ
เอาสบู่ไปล้างหน้า
เขาจะเอาดีโอ้ยหากินที่เลยจะเอาดีที่ให้กินอยู่ อือหือ
อ่ะ
บัดนี้ฮอดเวลาขึ้น
สองคน
หลังคาเอ้ย ขึ้นจ้าง
แม่นคนสร้าง อันใส่เกือบอยู่แม่นบ่ โอ้ยบ่บ่ไปใจจัก
อันขอขึ้นเด้อ
มาเด้อ ขอคืนนะเด้อ
ชื่อหยังก็ ส้มโอ
ส้มโอจ๋า
ส้มโอจ๋า
ขอขึ้นด้วยนะดูนะ
แตงโมมา มาซ้อนตัก
เอาไหม
ไม่เป็นไรไม่ได้ซื้อบัตร โอ้ โอ้โอ้กระดึกกระดักกระดึกกระดักวายเป็นยังไงเจ้ฝนได้ขี้สร้างน่ะ
ไม่ที่สั่งบ่คืออันที่ค้อนมัน
เอาโอ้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 
ยาก
โอ้ ดังดังนะ
ดูสิดูเลย